กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Mister Underscore Save สิบเก้านึกว่า Mister Game เหมือนเดิมครับบู แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Color Time หรือที่ผมลงคลิปเช้า <gasps> Oh my god นี่มันเบิ่มเบิ่มคือรือคือรือ นึกก็คือคลิปสั้นที่ผมทำตอนเช้าแหละ แล้วเราก็จะไปเล่น ตอนเช้าผมทำอะไรไปนะ เฮ้ยตอนเช้าผมไม่ได้ทำนี่ เออ งั้นเราต้องเอากีฬานะฮะ Sport Day อับตาชมตอบ ดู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 
ไงลูกมันมาหา
ดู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 
ลูกที่ไปทำแท้ง
อ่า นั่นมันมูเฮ้ยไม่ใช่มูซัน ไอ้นี่ไม่ใช่มูซันครับไมเคิลแจ็คสัน ตัวหลอก เออล่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการอัปบัตคัมเพื่อนตัวเองอะ แล้วก็ระบายสีไปเลย วิธีการระบายสีก็ง่ายๆมากแค่คลิกไปก็จบแล้ว
เพื่อนมึงนอนกับผัวมึงอยู่นี่
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็พิมพ์ไปเลยนะคะใน
เพื่อนแทงข้างหลัง
Google Play หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะว่า Color Time นะ ลายกูบิชี ลายกูบิชีดีดี เอาวิงดะบงดะแบงดะบงดะแบงดะแบงดะบงเดเอาวิงอ้าวแค่นี้เหรอ โอเค
นี่ไงผัวนอนอยู่ข้างหลัง
ซึ่งแน่นอนว่าพอเราทำแบบนี้
อุ้ยเป็ดเลยเอาทั้ง
เราก็ต้องกดแชร์วิดีโอด้วยนะฮะและนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับการทำคลิปสั้นของผมนั่นแหละ เริ่ม โอเคเอาเฮ้ย มันไม่แชร์ ว่า ไลกูบิชี เออ นี่ไงแชร์ให้แล้ว
ก็บอกแล้วคุณ
ไลกูบิชี
อยู่คงกินหมูกระทะ
ไลกูบิชี
เกิดได้ไปหาหมอกลางคืนไปหาตรงไหนอีกอ้วกไม่หายอีกอะ แม่ก็บอกไหวยังบอกไหวไหวกูก็ยังจะเป็นยังไงไม่รู้นี่ เกิดอ้วกขึ้นมาอีกกับแย่ขึ้นกันละนี่ ตายกันทั้งบ้านนะเนาะ อยาก เห็นแต่ของกิน โทรหาผัวเขาไม่รับหรอกเขานอนอยู่กับเพื่อนมึง
ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า ส่วนถ้าถามว่าไอ้รูปเนี้ยจะเออไม่ใช่ดิ ไอ้ปกคลิปจะทำยังไง ไม่ทำครับปกคลิปเราสุ่ม
พี่ศักดิ์มาแล้ว
แล้วก็ชื่อคลิปตั้งอะไร ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงดี ก็เลยตั้งชื่อคลิปว่า <coughs> วันพุธแล้วกัน เออไม่ใช่ <coughs> พอทุงเออ
เอาละไม้อีกหวาน
นี่แหละ ตั้ง แล้วก็เพิ่มลงในพื้นที่ ไม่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 
บอกพี่ก็เข้ามาเลย
คลิปสั้นคลิปสั้นเกมระบายสี
บอกพี่ศักดิ์เข้ามาเลย
โอ้ย อ้าวสวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
เข้ามาเลยค่ะ
จ้าไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเข้าได้
แล้วก็กดลงคลิปไปเลย ยิดลงลงเร็ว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  โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
รูปหล่อกินข้าวยัง